เริ่มแล้วครับผม ตอนนี้ภารกิจของผมคือพลางตัวเข้าไปใกล้รังต่อครับพี่น้อง กลับมาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง วันทูที่ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้ก็ มาดูต่อครับผมอยู่ในสวนยางครับ มีน้าคนหนึ่ง แกมาต่างป่าครับผมแล้วก็ โดนต่อเล่นนานครับผม <laughs> จะให้ผมมาออกนะครับผมแต่ว่า ผมไม่สบายอยู่ครับผม เลยจะมาดูก่อนครับผมว่า ต่อก็อยู่ยังไงอยู่จุดไหนนะครับผมเป็นต่อหลุมนะครับพี่น้อง อยู่ในสวนยางอ่อนนะครับตอนนี้ผมก็ ขึ้นมายังไม่ถึงครับผม ต้องเดินตัดไปอีกสวนนะครับพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้อากาศ เผาครับพี่น้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกครับผม ไม่สบายได้ครับผม ผมก็ไม่สบายอยู่ด้วยครับผม เป็นหวัดครับผม กลัวว่าจะเป็นโควิดแต่ว่า คงจะเป็นไปไม่ได้ครับผมที่ผมจะเป็นโควิดเพราะว่าผมอยู่ในป่าครับผม มีแต่ใกล้ป่านี่แหละครับพี่น้อง ก็กลัวจะเป็นไข้เลือดออกมากกว่าครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวหายป่วยก็ จะมาตีให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะตี ต้องหาดูก่อนครับผมว่ารังอยู่จุดไหนนะครับ โอ้ หอบครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ เดินขึ้นมา ขึ้นได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ยังไม่เจอครับผม ก็อยู่ในป่าไอ้ นี่ไม่รู้โอ้ดิบหรือว่าอะไรครับใบใหญ่ๆนี่ครับ ใหญ่มากครับผม ลากฝนตกใจกันฝนได้เลยนะครับพี่น้องใบมันใหญ่ครับผม ดูครับ ใบใหญ่ครับผม อาจจะเป็นโอราหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับผม เดินเข้ามาในป่ากล้วยแล้วครับพี่น้อง นายแกบอกว่าให้มองหา ที่ เป็น ศาลเจ้าที่หรือว่า ลาตวด ที่คล้ายๆกับเวลาเราล่อผึ้งโพรงนะครับ แต่ว่า มันไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผม ผมก็ต้องเดินหาครับผม นายแกบอกว่าให้ระวังครับ เนื่องจากโตรังนี้มันดุครับผม เราไม่ทันได้เข้าใกล้ มันก็ไล่เราแล้ว กวางที่นาแกเล่ามาก็น่ากลัวอยู่ครับ แต่ว่า ดูจากสภาพแล้ว มันจะมีอีกไหมครับผม เพราะมันเตียนไปหมดครับ ไม่เห็นที่รกๆเลยครับน้อง เว็บๆเราก็หา หลาที่เขาบอกแล้วมันอยู่ไหนครับพี่น้อง โอ้ อยู่ในปากกล้วยครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้าครับผม โอ้ย จะเจอไหมเนี่ย มันเตียนทั้งนั้นครับผม หากันไปเรื่อยๆแล้วครับ ในป่ากล้วยน้ำว้า แวบๆมีจุดหนึ่งครับผมที่ไม่ต่างนะครับ ไม่รู้จะใจไหมครับผม แต่ผมว่าน่าจะใจครับ อาจจะไม่ใจก็ได้ครับผม ต้นนี้สวยมากเลยต้นไม้ ผึ้งน่าจะลงเกาะมากเลยครับผม แต่วันนี้นิดเดียวครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอไหมครับ ต้องเข้าไปดูกันครับพี่น้อง ไม่รู้ต้นอะไรครับพี่น้อง สวยครับต้นนี้ต้นใหญ่ด้วยครับผม กิ่งก็สวยครับพี่น้อง ผึ้งน่าจะเกาะมากเลยแต่ไม่เกาะครับ ช่วงนี้ผึ้งเริ่มทยอยมาลงแล้วครับบ้านผมแต่ว่า มันจะเป็น ไม่รู้ยังไงครับผมคือผึ้งพอมาลงแล้ว เอาเจอแล้วครับพี่น้องผึ้ง เฮ้ย เจอผึ้งครับผมเฮ้ย โชคดีจัดเลยครับผม เฮ้ยยังไงครับผมนี่ผมมาดูตอแล้วครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยตอกัดกันครับพี่น้อง ไปนู่นครับผม ขับตัวไปทิ้งเลยครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับพี่น้อง มันกัดกันครับผมแต่ยังมีสองรังครับต่อครับพี่น้อง มันเกาะครับมัน มันเกาะครับพี่น้องมันเกาะครับผม มันมาเกาะจุดนี้บินแล้วครับผมไปแล้ว เอาตัวมาทิ้งตรงนี้ครับผมเมื่อตะกี้ โอ้ หรือว่ามันคาบตัวที่ตายมาทิ้งแต่ว่าเจอผึ้งด้วยครับมาดูผึ้งกันก่อนครับผมอุ้ย มาดูต่อแถมเจอผึ้งครับผมโอ้ยหานี้มันจะสุดยอดอะไรครับผม ว่าแล้วเห็น ต้นไม้ต้นใหญ่นี้นะครับผม ผมก็เออ เห็นมองบนปลายนะครับแต่ว่า มันง่ายกว่าที่คิดครับผม มีต้นไม้ต้นหนึ่งครับผมนี่ครับผมเอ็นอยู่ครับผมนี่ครับผึ้งอยู่นี่ครับผม โอ้โหรังเบอร์ริ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอยู่นี่ครับผม ผึ้งหลวงของเราครับผมโอ้ยมีรังแล้วด้วยครับผม แต่ว่าน้ำไม่มีครับพี่น้อง คุณน้าแค่ต่างป่ายังไงครับพี่น้องโอ้โห วามือก็ไม่ได้ครับผมประมาณหนึ่งวามือก็ไม่ได้ครับ อันตรายนะครับแบบนี้ ผึ้งหลวงด้วยครับพี่น้องรังใหญ่เบิ่มเลยครับนู่นครับผม ต่ำๆอยู่นู่นครับ อืม เสียดายที่ผมไม่สบายนะครับนี่ จริงๆจัดให้เพื่อนๆได้ชมครับผม นู่นครับผม รังดำเลยครับ รังแบบนี้เหมาะแก่กัน เพื่อนๆตัวไหนที่หัดตีผึ้งนี่ สบายเลยครับผมทำตำแบบนี้ มองตะลุด้วยครับพี่น้องเห็นมีตัวอ่อนด้วยครับ สวยมากครับผม มาเจอผึ้งครับผมมาดูต่อแถมเจอผึ้งครับ นกตำตำเองครับพี่น้อง รังใหญ่ด้วยครับ สุดยอดเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวก็มาจัดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็คงต้องทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะครับผม เผื่อใครมาเจอแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายเดี๋ยวก็จะตีเขาซะก่อนนะครับ เกียร์เดี๋ยวก็กลับมาทำเครื่องหมายดูกันว่า เห็นต่อบินออกมาจากจุดนั้นแล้วเมื่อกี้ครับผมโอ้โหเจอแล้วด้วยครับผมนู่นครับผมเห็นแต่ไกลเลยครับผมมีตัวบินเข้าบินออกอยู่ครับไปดูครับผม โอ้โหตังปึ่งตังต่ออันนี้อยู่ใกล้กันเลยครับ เมื่อตะกี้ผมเห็นตัวต่อมันกัดกันครับพี่น้อง มีสองรังแน่นอนครับผมมันกาบตัวเอาไปทิ้งด้วยครับ โอ้ย แบบนี้เข้าใกล้ไม่ได้ครับพี่น้อง ผมก็กลัวเหมือนกันครับผมแต่ผึ้งผมไม่กลัวเท่าไรนะครับผม เพราะว่าตัวมันเล็กมันต่อยไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไรครับผมแต่ว่าต่อมันต่อยเจ็บครับพี่น้อง สำคัญครับผมเราต้องดู เวลาเราจะเข้าใกล้มันต้องดูให้ดีนะครับผม อย่าให้ตรงเส้นทางที่เขาบินนะครับผม ไม่งั้นอันตรายนะครับ นู่นครับผมต่ออยู่นู่นครับผม น้าแกต่างไปโดนเนาะ ปากโปร่งพอดีครับโอ้ยจุกร้ายเหลือเกิน แกบอกว่าตอดเจ็บมากเลยครับ <laughs> ไม่เจ็บได้ยังไงครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ ต่างๆมีนะครับผม แต่ผมไม่ปล่อยครับผม ต้องมาปีนกวนอยู่นี่ครับเพราะว่า เส้นทางที่มีมันอยู่ทรงรังต่อพอดีครับ โอ้ยรังใหญ่เลยครับ จะเข้าใกล้ได้ไหมครับผม จะพยายามเข้าไปใกล้ครับ โน่นผมอยู่ที่จุดโน้นนะครับผม กี่ครับเดี๋ยวจะอ้อมไปครับผม กี่ครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ผมก็ เข้ามาใกล้แล้วครับสำคัญอีกอย่างนะครับผมที่ผมลืมบอกไปครับผมเวลาเราเข้าหารังโตหรือรังผึ้งนะครับ อย่าเข้าไปทางหน้าลมนะครับผมให้เข้าไปทางด้านหลังลมนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาลม พัดเข้าไปแล้วก็มีกลิ่นตัวเรา พัดไปหารังต่อกับรังผึ้งนี่ อาโนกครับผม ถ้าเป็นรังที่ดุแล้วอาโนกแน่นอนครับ นี่ครับผม ที่ผมบอกว่า <laughs> มงอาลานะครับหรือว่า ศาลเจ้าที่นะครับผมอยู่ด้านบนนะครับผม ต่ออยู่ด้านล่างครับ โอ้ย จะ ค่อยๆย่องเข้าไปครับพี่น้อง มันดุครับ ประวัติเคยมีใจนะผมมาแล้ว อันนี้ภารกิจของเราคือย่องเข้าไปหารังต่อ มันจะทำได้ไหมครับผม เริ่มแล้วครับผม ตอนนี้ภารกิจของผมคือพลางตัวเข้าไปใกล้รังต่อครับพี่น้อง ในกรณีสำคัญนะครับผม ต่อก็ทำสงครามมันอยู่ด้วยครับผมสองรังคือ มาแย่งชิงอาณาเขตครับผม จะเข้าไปดูนะครับ โอ้โห ตำบ้าอะไรวะเนี่ยเรา ห่างจากผมก็ประมาณ หกเจ็ดเมตรได้ครับพี่น้องประมาณหกเจ็ดเมตรนะครับห่างจากผม เราจะเข้าไปครับผมตอนนี้ต่อเริ่มกัดกันแล้วครับ อาศัยจังหวะนี้แล้วครับผม โจรย่องเข้าบ้านครับ ผมขอปลางตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อกัดกันอยู่ครับผม ใส่จังหวะนี้เข้าไปครับ โอ้ไม่ทันสงสัยนะครับพี่น้อง อุ้ยเอามาใกล้เกินนะครับพี่น้อง บินกลับมาแล้วครับพี่น้องหนึ่งตัวครับผม บินกลับมาอีกแล้วครับผม โอ้โห มีตัวข้อปากรูเต็มแล้วครับกลับมาสองครับผม น่าจะวางยาสลบได้ครับผมดังนี้ ก็ดูรู้แล้วน่าจะมีรูเดียวครับผม กลับมาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง นั่นครับผม กลับมาอีกแล้วครับผม บินวนแล้วครับผม สำรวจหน้าโพรงนะครับ โอเคครับต่อยดีกว่าครับพี่น้องดูตาไม่ค่อยจะดีครับ ก็โอเคครับพี่น้องครับผมก็ หลังจากที่ผมเข้าไปที่รังตอมก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้เกินไปได้นะมากนะนะครับ เพราะมันอันตรายเกินไปครับผม ก็สรุปว่ามาเจอที่น้าบอกนะครับผมแล้วก็ต่อมีสองรังครับผมมีอีกรังหนึ่งก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนครับผมเพราะว่า เขามากัดกันอยู่ครับผม มาตลอดเลยครับผมมาอยู่เรื่อยๆครับผมมากัดกันอยู่ครับผมแล้วก็ผมมาทำเครื่องหมายแล้วครับผมนี่ผมผึ้งอยู่นู่นครับผมแต่ผมทำเครื่องหมายไว้นี่ครับผมไม่รู้จะกล้าไปตามยังไงครับเครื่องหมายในนู้นแต่ตามถ้าทำไว้จุดนี้มัน โล่งเกินไปครับผมอาจมีคนเห็นได้ครับผม นี่ครับผมบินออกทางด้านนี้นะครับผมผึ้ง ออกไปหากินทางด้านนี้นะครับ มาผมมาโชว์มันอีกรอบครับผม โอ้ย ไม่มีน้ำครับผมผึ้งช่วงนี้แต่ว่า ก็เขาก็สร้างรังนะครับ อืม อืม โอเคครับ ไปดีกว่า ต่อยครับผม ไม่อยู่นะครับ ดูตาเหมือนก็จะแตกดังนะครับผม ไม่ถ่ายให้ดูแล้วครับไปแล้วครับผมโอ้ยอันตรายครับพี่น้อง ทั้งผึ้งทั้งตัวเลยครับวันนี้อันตราย เดี๋ยวไว้ผมหายป่วย จะมาตีให้ดูครับพี่น้องครับผมเราติดตามชมได้เลยครับผม ก็ จะมาตีต่อให้เพื่อนๆได้ชมก่อนครับผมเพราะว่า ต่อจะอันตรายกว่าผึ้งครับผม ด้านหน้าแกจะมาตางปลาหรือว่ามาใส่ปุ๋ยนะครับผมอันตรายครับผม คลิปนี้ผมก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ครับผม มาดูมามาเดิน หาครับผมว่าจะเจอไหมแต่ว่าก็เจอครับผม ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชม ติดตามชมช่องพรานไลท์มาตลอดครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ก็อีกไม่กี่วันแล้วครับผมก็ ใกล้จะถึงหน้าแล้งช่วงฤดูแล้งหรือว่า ฤดูการตามผึ้งกินน้ำแล้ว ก็จะได้ตีผึ้งให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม อดใจรออีกนิดครับผมไม่กี่วันแล้วครับผมเพราะว่า ผึ้งบ้านผมก็หาได้ประมาณ แค่สามสี่เดือนครับผมหาได้ประมาณช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก หลังจากนั้นก็หมดเลยครับผม คือฝนจะตกยาวเลยครับผม มันต่างจากฤดู อื่นๆนะผมจากภาคอื่นนะภาคเหนือนี่จะหาได้เหมือนทั้งปีครับแต่บ้านผม ฝนตกเยอะครับพี่น้องภาคใต้ครับ โอเคครับพี่น้องครับผมก็ จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชมติดตามมาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ